ค่ะเชิญนั่งค่ะ
ร้อยละแปดถึงสิบของกำลังผลิตในระบบเป็นการผลิตเพื่อรองรับความต้องการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ให้แสงสว่าง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เล็งเห็นถึงความสำคัญของการลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็น จึงดำเนินการรณรงค์ให้เกิดการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าแสงสว่าง ที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งจะส่งผลให้ประหยัดพลังงานได้อย่างมหาศาล โครงการส่งเสริมการใช้หลอดผอมเบอร์ห้าเริ่มดำเนินโครงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนหลอดผอมเบอร์ห้าให้ได้ สิบแปดจุดห้า ล้านหลอด
ผลิตแห่งประเทศไทย
ส่งผลให้ลดการ
จะได้กล่าวถึงโครงการประหยัดพลังงานพร้อมกล่าวมอบหลอดผอมเบอร์ห้าขอเรียนเชิญท่านสืบพงษ์บูรณศิรินทร์ค่ะ
การรวมทั้งผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ในนามของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผม มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มามอบหลอด เบอร์ห้า หลอดผอมเบอร์ห้านะครับ ให้แก่กรมสวัสดิการทหารบกในวันนี้ส่วนสำคัญยิ่งต่อการลดภาวะโลกร้อน เนื่องจากจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือ ซี โอ ทู ได้ถึง หกสิบสอง ตัน ต่อปี ผอมเบอร์ห้าท้ายที่สุดนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการประหยัดพลังงานด้วยการเปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูงในครั้งนี้ จะเป็นตัวอย่างให้แก่หน่วยงานต่างๆ รวมทั้งสาธารณชนให้ตระหนักถึงการใช้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียนเชิญท่านผู้ช่วยผู้ว่าการที่เก้าอี้รับรองค่ะ และในลำดับต่อไป ท่านเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกจะได้
เป็นผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ท่านผู้บริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ทหารบกท่านผู้บริหารระดับสูงจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเพื่อร่วมถ่ายรูปกันบนเวทีค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์ค่ะระหว่างกรมสวัสดิการทหารบกและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ ค่ะท่านสื่อมวลชนสามารถถ่ายภาพได้ ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ